เนี่ยครับผม หลังจากเราหนีบขาไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ จะวัดระยะนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นระยะ ความห่าง 77 ซม.นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้ร้าน TatumRack นะครับพาทุกท่านมาดูวิธีการติดตั้งรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ครับเป็น รถ FORDeverestNEXTGEN นะครับ ติดตั้งตัวแหลกเท2สเต็ปข้างเพลทนะตัวนี้เราจะมาดู วิธีการใส่ขาก่อนนะครับ เนี่ยครับผม หลังจากเราหนีบขาไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ จะวัดระยะนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นระยะ ความห่าง 77 ซม.นะครับ แล้วก็วัดให้ดีนะครับ แล้วก็ยึดให้แน่น ยึดแบบนี้เสร็จปุ๊บนะ
ไปเลย
จะยกตัวแรคหลังคานะครับขึ้นวางนะครับ แบบนี้ ขึ้นวางบนขานะครับ ตัวนี้เป็นแหลกตัวหน้าเท2สเต็ปนะครับข้างเพจนะ ติดตั้งปุ๊บเราก็จะใช้น็อตที่เป็นสแตนเลสนะครับ ใส่เข้าไปในร่องนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เปิดแล้วได้ปกตินะครับแบบนี้ ตัวด้านบนนะครับเรายังเว้นร่องสำหรับใส่ครีบมีครีบรถที่มีครีบฉลามนะครับเราจะเว้นร่องแบบนี้ไว้ให้นะ ไม่โดนครับแล้วยังถอยหลังได้สุดด้วย นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านบนนะครับเราจะใช้ตัวน็อตสแตนเลสนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวเมียนะครับที่เป็นมือหมุนนะครับเข้าด้านล่างอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากเรา วัด center ซ้ายขวาแล้วนะเราก็จะ ขึ้นมายิงน็อตล็อกนะครับ อย่างตัวนี้นะครับลงร่องนี้นะเราก็จะสามารถใส่ตัว แป้นแหลกจักรยานนะครับใส่แบบนี้ได้ครับ นี่นะก็ใส่จักรยานแบบถอดล้อได้1คันนะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ก็ test นะครับต้อม โอเคนี่โยกให้ดูครับแน่นหนาครับแบบนี้ ครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการติดตั้งตัวแร็คหลังคาหน้าเท2สเต็ปกับ FORDeverestNEXTGEN นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยนะครับ ร้านนะครับเบอร์โทรศัพท์ 083-2386984 ครับ อยู่ติดถนนรัตนาธิเบศร์นะครับปากซอยรัตนาธิเบศร์ครับผมไปมาสะดวกแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ครับตั้มนะครับจากร้าน TatumRack ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ